วันนี้ถ้าไม่พูดถึงการไปเยือนซาอุดิอาระเบียของท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วเรื่องราวคงไม่สมบูรณ์นัก ผม ไม่ค่อยอยากจะตั้งข้อสงสัยอะไรมากมายนัก ในเรื่องนี้เป็นเพียงแต่ว่า ผมไปติดใจตรงที่ สื่อต่างประเทศอย่างเช่น Washington Post หรือ The Diplomat เขาเกิดมีการรายงานข่าวบางอย่างขึ้นมาแล้วผมคิดว่ามัน เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เขาพูดว่าการไปเยือนซาอุดิอาระเบียครั้งนี้ของท่านนายกนั้น เหมือนกับว่ายังมีความตึงเครียดอยู่นะฮะเพราะว่าจากการที่ดูการไปโดยไปที่ไปดึกมากไปถึงกลางคืน นะฮะแล้วก็ไปเจอนะฮะมงกุฎราชกุมารนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ไปถึงก็ไม่มีการตั้งกองเกียรติยศและเดินตรวจพลอะไรทั้งสิ้นแล้วทำไมถึงกำหนดว่าไปตอนกลางคืนกันนะฮะแทนที่จะไปตอนกลางวันไปถึงกลางวันแล้วก็ได้รับการตรวจกองเกียรติยศที่สำคัญคือมีหนังสือพิมพ์ Washington Post แล้วก็หนังสือพิมพ์ The Diplomat นะฮะเขาพูดเลยนะฮะว่าบอกว่าขณะที่การเยือนของพลเอกประยุทธ์ถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญแต่การเดินทางมาถึงซาอุแบบเงียบๆส่งนัยยะความสัมพันธ์ที่ยังคงมีความตึงเครียดอยู่แล้วเขาพูดต่อนะฮะทั้งนี้ผู้ที่เดินทางมาต้อนรับนายกประยุทธ์ที่สนามบินก็เป็นเพียงเจ้าหน้าที่ระดับล่างเท่านั้นเองก็คือรองนายกเทศมนตรีนครริยาดแล้วก็ไม่มีการถ่ายทอดสดตามแบบปกติผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้เป็นไปได้หรือเปล่าว่าการไปเยือนซาอุดิอาระเบียเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ครั้งนี้คนที่อยู่เบื้องหลังการจัดการเนี่ยคือประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่ามีวัตถุประสงค์ในการดึงซาอุดิอาระเบียเข้ามาในเครือข่ายเพราะความสัมพันธ์แบบนี้ท่านผู้ชมครับปกติแล้วต้องให้รัฐมนตรีต่างประเทศกับรัฐมนตรีต่างประเทศคุยกันก่อนและต้องมีสารระหว่างกษัตริย์ต่อกษัตริย์เนื่องจากว่าทั้งไทยและซาอุดิอาระเบียนั้นเป็นราชอาณาจักรด้วยกันทั้งคู่ผมตั้งข้อสังเกตนะครับผมขอย้ำนะครับตั้งข้างล่างข้อสังเกตว่ารูปแบบการเยือนแบบนี้ไม่ใช่ state visit แต่เป็นลักษณะเหมือนกับซาอุดิอาระเบียจำใจต้องรับผู้นำไทยเข้ามาคุยด้วยมีโพสต์ของอาจารย์สมเกียรติโอสถสภาซึ่งท่านเป็นนักวิชาการแนวตะวันตก 100% ท่านบอกว่าประเทศกลางที่จัดการประชุมครั้งนี้คือประเทศกาตาร์ซึ่งผมไม่เห็นด้วยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มโนเพราะว่ากาตาร์เป็นประเทศที่เล็กมากเศษเสี้ยวของทั้งหมดไม่มีความหมายเลยแม้แต่นิดเดียวคนที่จะทำให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยต้องรับนายกรัฐมนตรีคนนี้ได้น่าจะเป็นความกดดันจากประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะว่าอเมริกาต้องการและในที่สุดก็พูดค่อนข้างชัดเจนแล้ววันนี้คุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังต้องพึ่งสหรัฐอเมริกาอย่างแรงเพื่อเอาอเมริกานั้นมาสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์นั้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ตามอีกประการหนึ่งเนี่ยมงกุฎราชกุมารฮะ ที่ก็เรียกชื่อย่อ MBS มูฮัมหมัดบินซาลมอนเนี่ยเป็นผู้นำที่มีข่าวฉาวโฉมากเพราะว่าในประเทศทางตะวันตกนั้นการที่มีผู้นำผู้ใดไปพบกับมงกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินซาลมันจะถูกประณามและถูกแอนตี้อย่างหนักเพราะว่าพระองค์ท่านถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงการนำซาอุดิอาระเบียเข้าไปมีส่วนร่วมในสงครามในเยเมนจนเกิดหายนะในด้านมนุษยธรรมในประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งข้อพิพาททางการทูตกับกาตาร์และปราบปรามผู้เห็นต่างในประเทศตัวเองที่ร้ายแรงที่สุดมีเสียงเรียกร้องให้ปลดพระองค์ออกจากมงกุฎราชกุมารหลังจากที่นายจามาล คาชอกกี้นักข่าวชาวซาอุดิอาระเบียซึ่งทำงานให้กับ The Washington Post ถูกสังหารโดยเจ้าหน้าที่ซาอุซึ่งเป็นคนสนิทหน่วยรักษาความปลอดภัยของมงกุฎราชกุมารโดยล่อให้นายคาชอกกี้เนี่ยเข้าไปทำธุระที่สถานกงสุลของซาอุดิอาระเบียในตุรกีแล้วก็ฆ่าหันศพหั่นเป็นชิ้นๆถึงแม้ว่าพระองค์จะปฏิเสธว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าจากการสืบทางลับของหน่วยข่าวกรองทางตะวันตกไม่ว่าจะเป็นของอังกฤษหรือของอเมริกานั้นมีหลักฐานที่แน่ชัดว่ามงกุฎราชกุมารคนนี้คือคนที่อยู่เบื้องหลังในการสั่งฆ่านักข่าวชาวซาอุดิอาระเบียซึ่งทำงานให้วอชิงตันโพสต์ทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรบางอย่างที่ผู้นำประเทศต่างๆเนี่ยพากันหลีกเลี่ยงที่จะมาเจอมงกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินซาลมัน MBS อีกประการหนึ่งผมตั้งข้อสังเกตว่าข่าวคราวการเยือนที่อ้างกันว่าเป็น State Visit นั้นไม่มีข่าวคราวอะไรมาก่อนล่วงหน้าเลยจู่ๆคืนวันพฤหัสหรือคือคืนวันเสาร์หรือวันอาทิตย์คุณวาสนานาน่วมได้โพสต์ Facebook ออกมาว่านายกจะไปจะเลื่อนการประชุมครม.จากวันอังคารเป็นวันจันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้วจะเดินทางไปถึงซาอุดิอาระเบียท่านผู้ชมครับท่านนายกท่านไปถึงซาอุดิอาระเบียตอนกลางคืนแล้วคนที่มารับก็คือรองนายกเทศมนตรีอย่างน้อยที่สุดก็น่าจะเป็นระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งก็เป็นเจ้าชายองค์หนึ่งเหมือนกันที่ผมพูดเนี่ยผมพูดเพื่อรักษาศักดิ์ศรีท่านนายกผมทนไม่ได้เรื่องนี้งานนี้เป็นเรื่องของการที่นายกรัฐมนตรีไทยถูกดูหมิ่นเหยียดหยามไม่ใช่ดูหมิ่นเหยียดหยามไม่ให้ค่าไม่ให้ราคาเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ผมเข้าใจว่าในการเจอกับท่านมงกุฎราชกุมารนั้นก็เป็นการเจอกันเหมือนกับการพูดจากันเฉยๆเท่านั้นเองเอาละอยากมาใช่ไหมอยากมาก็มาสิมาเอาเจอกันเฮ้ยไปรับเขาหน่อยที่สนามบินเอาใครดีนะนายกเทศมนตรีก็มันสูงไปไม่เอารองนายกเทศมนตรีไปผมไม่เคยเจอการรับผู้นำระดับนายกรัฐมนตรีที่ค่อนข้างที่จะต่ำต้อยเหมือนกับการต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างที่ผมเรียนให้ทราบงานนี้ซาอุดิอาระเบียบอกว่า อยากมาก็มาไม่เป็นไรเรื่องราวต่างๆพวกนี้เนี่ยมันผิดสังเกตหมดทุกเรื่องแต่ผมไม่ไปฟื้นฝอยหาตะเข็บก็แล้วกันนะผมกำลังบอกว่าเรากำลังถูกการเมืองระหว่างประเทศนะโดยเฉพาะอย่างนี้อิทธิพลของอเมริกานั้นมาจัดฉากให้นายกไทยไปเจอซาอุดิอาระเบียแล้วก็เชิญซาอุดิอาระเบียนะเข้ามาร่วมสังเกตการในการฝึกซ้อมโคบราโก หรือจะเอาเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาโรฮิงญาหรือจะเอาเข้ามาที่จะเผยแพร่ศาสนามุสลิมในประเทศไทยวาฮาบีนิกายวาฮาบีมันมีคำถามอยู่เยอะมากซึ่งผมไม่อยากจะพูดเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเฮ้ยเขาไปอุตส่าห์ฟื้นฟูสัมพันธ์ต่างๆแล้วคุณก็มาเที่ยวเลื่อยขาเก้าอี้เขาทำตัวเป็นปลวกกัดแทะไม่ใช่อาชีพผมเป็นอาชีพช่างสังเกตพอมีอะไรผิดสังเกตแล้วผมจำเป็นต้องเล่าท่านผู้ชมฟังเพราะว่านี่คือรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิรายการนี้ไม่ใช่เป็นรายการที่จะจูบก้นใครภาษาอังกฤษเรียก kiss ass ใครแต่เป็นรายการที่เอาความจริงมาเผยแพร่เพราะฉะนั้นข้อสังเกตของผมนี้ผมคิดว่าหลายๆท่านที่อยู่ในวงการก็สังเกตเหมือนผมเป็นเพียงแต่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดเพราะว่าเอ้ยเขาอุตส่าห์ไปฟื้นฟูสัมพันธ์ไม่เป็นไรล่ะครับ ไปฟื้นฟูสัมพันธ์โดยที่เขาแสดงตัวเหมือนกับว่าเฮ้ยอยากจะมาคุยก็มาสิและท่านผู้ชมเชื่อผมอย่างจากนี้ไปจะไม่มีอะไรคืบหน้าอีกละเท่านั้นเองครับเรื่องที่ผมอยากจะออกความเห็น